เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ ผม
New construction options.
Vehicle reporting.
ช่วงนี้ผมดูข่าวเกาหลีเหนือมากผมเลยไปข้างๆด้านเกาหลีเหนือนะ
Building.
เดี๋ยววันนี้ผมจะ มานี่มาสู้กันกับเอาเกาหลีเหนือมาสู้กันกับ
Construction complete.
Waiting orders.
มาสู้กันกับสหรัฐก่อนเดี๋ยวดับแรกมาตั้งฐานก่อนนะครับ
Moving.
ดับแรกตั้งฐาน
New construction options.
Waiting order.
โอเค
Building.
ไอ้เหี้ยเสียงดังชิบหายเลย
Construction complete. New construction options.
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยว อ่ะโอเคครับตั้งผม
Building.
จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวผมเอารถถังผมไป
Ready, comrade. Ready, comrade.
ไอ้นี่กัน
Moving.
อันนี้กูอยู่ฝั่งไหนของเมืองไว้ดิเดี๋ยวเราจะสร้างนิวเคลียร์
Changing position.
ยิงไปหาเขานะครับ
Changing position. Location confirmed.
มันดักอยู่นี่ ไอ้พลทหารผมเป็น
Conscript reporting.
เลข 2แล้วกัน
For the Union.
Construction complete.
แรกเราต้องซื้อเหมืองแร่ครับเหมืองแร่นี่
New construction options.
ไม่มีไม่ได้ไม่
Building.
ถ้าไม่ได้นี่คือหาเงินไม่ได้ครับคือไปซื้ออื่นไม่ได้นะ
Construction complete.
อันนี้เกมผมไม่
New construction options.
ได้เล่นนานมากนะจนเมื่อกี้ไปโหลดมาเล่นนะก็ว่างๆนะ
Building.
เดี๋ยวซื้อหมาไว้สัก3 ตัว
Training.
โอเค
Unit ready.
เดี๋ยวต้องซื้อไอ้นี่เอาไว้
Building.
เดี๋ยวสหรัฐมันเอาเครื่องบินมายิงเดี๋ยวเราต้องมี อะไรก็เรียก เป็นขีปนาวุธเอาไว้ยิงทางอากาศนะครับ เ
Construction complete.
ดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
Construction complete.
ไอ้เหี้ยมันต้องซื้อไอ้ มันต้องซื้ออะไรวะซื้อ
New construction options.
ต้องซื้อไอ้เรดาร์ก่อน
Building. Building.
เหี้ยเงินกูจะหมดแล้วไอ้สัส
Building.
โอเค
Construction complete.
เดี๋ยวตั้งเรดาร์ ก่อน
Low power. Construction complete. New construction options.
เป็นเอาเป็นว่าไฟไม่พอใช้ครับตอนนี้เราต้องซื้อไฟครับ
Building. Unit ready.
เดี๋ยวยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยเดี๋ยวผมจะขอสร้างฐานทัพแป๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบุก
Construction complete.
สหรัฐกัน <laughs> ตอนนี้ผมเล่นเป็นเกาหลีเหนือตอนนี้สู้กับสหรัฐ มีนิวเคลียร์
Insufficient funds.
เดี๋ยวรถนิวเคลียร์สักคันหนึ่งนะครับ แล้วก็รถอันนี้รถปรมาณูนะซึ่ง ถ้ามันระเบิดขึ้น มานี่
Unit ready.
คนอาจจะตายได้ทั้งบ้านทั้งเมืองเลย
Ready, comrade. Changing position.
เดี๋ยวเราไปเอารถถังไป
Location
Unit ready.
สอดแนมกัน
Location confirmed.
โอ้
Location confirmed.
มันเป็นโอ้ยมีพลร่มเดี๋ยวเราต้องจัดวิศวะมา
Moving.
เดี๋ยวซื้อวิศวะ กัน
Unit ready. Training.
วิศวะไป ยึดก่อน เดี๋ยวต้องซื้อนี่อีก
Building.
เดี๋ยวกว่าจะสร้างฐานได้นะครับมัน ต้องใช้เงินนะนี่เงินหมดเลยเงิน
Unit ready. Construction complete.
Vehicle reporting. Moving.
ไปลุยก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป เดี๋ยววิศวะมา
Unit ready.
โอ้นี่วิศวะ
Engineering.
โอเคเฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหรถถังกู อ้ายเฮ้ยสหรัฐมาแล้วโอ้ย
Moving.
เฮ้ยเฮ้ยหมากูอยู่ไหน เฮ้ย โอ้โหเอา
Unit ready.
เฮ้ยเอาหมาไปกัด โอ้วิ
Unit lost.
เฮ้ยกัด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 
Unit ready.
โอ้วิศวะผมผ่านมาครับ โอ้ย
Tech building captured.
ไอ้เหี้ยรถถังกูพังเลยโอ้โหสัตว์เลย
Ready, comrade.
เดี๋ยวต้องซื้อรถถังอีกครับ
Location confirmed.
Unit ready. Unit ready.
Waiting position.
เดี๋ยว
Moving.
กูไป
Changing position.
เอ๊ะสุมพลเลยเฮ้ยยิงมันยิงมันสุมพล
We will bury
โอ้โหโอ้โหสไน นี่
Unit ready.
ตกหนองตายไอ้นี่มันโหดนะ
Training.
เดี๋ยวซื้อ เอาดีไหม
Yeah.
Unit ready.
เอาตัวเอาวิศวะไปซ่อมสะพาน
Engineering.
นั้นรถแร่
Examining diagrams.
มันจะทำงานไม่ได้ต้องซื้อ
Unit lost.
เหมืองแร่
Building. Unit lost.
เอา ไอ้เชี่ยมึงมา เร็วจังวะโอ้โห
Unit ready.
Confirmed.
เฮ้ย
Insufficient funds.
เฮ้ยเอาไปดิ วะโอ้โหตายกูเกาหลีเหนือกูเฮ้ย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 
Our base is under attack. Unit lost. Unit promoted.
โอ้โหไอ้เชี่ย
Repairing.
เฮ้ยโอ้โหตายตายตายเกาหลีเหนือกู
Vehicle report.
Reinforcements ready.
Moving.
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยยิงมันยิงมันเลย
Ore miner under attack.
เฮ้ยเราไม่ต้องบุก แล้วเว้ย
Our base is under attack. Unit lost.
โอ้
Select target.
เดี๋ ยวเจอกูหนังหมา จึ๊บนี่เจอกู ตีกูเล
Repairing.
ยตีกูเลย กูไม่ต้องไปบุกแล้วกูอยู่แถวนี้ดีกว่า นี่ไปนี่
Construction complete. Unit ready.
นี่ผลลมกูมาเลยเอ้ยเก็บมันเลยไอ้นี่กูบุกแล้วเว้ยกูบุกแล้วกูบุกแล้วกูบุกแล้วไอ้สัตว์เจอกู
Unit lost. Unit lost.
กูตายหมดครับโอ้ โห
Unit ready.
ไม่เหลือใครเลยครับ
Unit lost.
เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ย
Our base is under attack.
รถนิวเคลียร์กูระเบิดโอ้โหเดี๋ยวกูต้อง
Unit ready.
เดี๋ยวผมว่าเอาทางออกสุดท้ายเราขายแม่งหมดเลย
Unit lost. Structure sold.
เดี๋ยว
Structure sold.
Waiting orders.
เฮ้ยเฮ้ยมึงมานี่
For the Union.
เดี๋ยวเราขายเราจะไปบุกมันทีเดียวครับตอนนี้เราโดน กลุ่มสห รัฐบุก
Our base is under attack. Unit lost.
โอเคครับไปครับไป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 เอ้ยช่วย มันไปทางไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยฐานมันอยู่ไหนมันอยู่นี่หรือเปล่า น่าจะอยู่นี่นะ
Order received.
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
Kirov reporting.
ฐานกู เดี๋ยวขายแม่งเลย
Structure sold.
เอาไว้อันนึงเอาไว้มันมาบุก ถ้าตัวนี้แตกก็คือจบแพ้ไปเลยนะก็ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ รถถังกู
Vehicle reporting.
แม่กูมาแล้วหนังหมาเจอกู ฐานไหม
Unit lost.
ยิงเมืองแร่เมืองแร่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยรถถังกู
Unit promoted.
เฮ้ยฐานแม่มันดิวะ
Unit lost.
ชิบหายนี่โอ้โหโอ้โห โอ้ยเหลือเดี๋ยวเจอนิวเคลียร์กู
Ready, comrade.
เฮ้ยนิวเคลียร์นิวเคลียร์เอานิวเคลียร์ยิงนี่ยิงนิวเคลียร์
Unit lost.
กูยิงนิวเคลียร์ไปเป็นไงล่ะหนังหมาเจอกู ไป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 บุก
Changing position. Moving.
Unit lost.
ยิงมันยิงมัน
Unit promoted.
เอ้ย นี่ นี่
Ore miner under attack.
นี่
Unit lost.
โอ้
Unit promoted.
โอ้
Unit lost.
กูว่าตายไปถอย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 โอ้โหเหลือ
Unit promoted. Ore miner under attack.
อู้เหลือกันอยู่ 4-5 คนตายตายตายถอยตกกัน ไอ้เหี้ย
Location confirmed.
เดี๋ยว
Changing position. Changing position.
เฮ้ยกูเหลือหมาอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราลองขายนี่มันจะได้เงินมาสักบาท
Structure sold.
โอ้